เพื่อนๆสามารถรับชมการไลฟ์สดสตรีมผ่านทางเพจ SoNuKu Gamer อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ
SWORD ART ONLINE: Integral Factor リンクスタート。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Sword Art Online Integral Factor นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการล็อกอินและการลิงก์นะครับของเกม Sword Art Online นะครับผม หรือ SAOIF ของเรานะครับผม เป็นรูปแบบล่าสุดนะครับ ก็คือเป็นรูปแบบของการเข้าเกมล่าสุดเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับ ทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่าแล้วก็มือเก่าแล้วก็ของผู้เล่นใหม่นะครับ ในการที่จะเอา ID มาล็อกอินหรือการลิงก์เฟซหรือการเช็คลิงก์ต่างๆนะครับ ว่าเราทำกันยังไงนะครับ เบื้องต้นเริ่มมาพูดถึงเรื่องของการลิงก์กันก่อนนะครับ ไปที่เมนูนะครับผมไปที่ Transfer ในเมนู Transfer เนี่ยจะแบ่งออกย่อยๆเป็นทั้งหมด 3 ส่วนนะครับ ด้านบนเนี่ย Transfer Registration ไม่รู้อ่านถูกไหม ด้านบนสุดเนี่ยครับผมจะเป็นในส่วนของเกี่ยวกับการเซตค่าของ ID และก็การลิงก์นะครับ เรามาพูดถึง อันแรกๆก่อนที่ทุกคนหลังจากที่ได้ ID หรือว่าหลังจากที่ทุกคน สมัครเข้าเล่นเกมแล้วนะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องทำก่อนเป็นอันดับแรกก็คือการ create ID transfer ID ของเรานะครับผม ก็มาที่อันที่ 4 เนาะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรง transfer ID ตรงส่วนนี้อยากให้ทุกคนจดเอาไว้นะครับ แล้วก็ มาสร้าง password เป็นของตัวเองนะครับเผื่อในกรณีที่เราลบเกม หรือเราย้ายเครื่องนะครับ เราสามารถเอา ID ชุดนี้ แล้วก็ password ชุดนี้ที่เราสร้างเนี่ย ไปทำการเข้าเครื่องอื่นๆ หรือทำการ นั่นแหละครับแลกเปลี่ยนกันได้กับเพื่อนนะครับ หรือว่าให้เพื่อนเล่นแทนอย่างเงี้ย เราก็สร้าง password อย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนาะทำการเซตค่า password ของเกมนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับคือเกม Data Transfer Set Password เรียบร้อย สิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาคือ password ด้านล่างนะครับ แต่ที่เราไม่สามารถเปลี่ยนได้คือ Transfer ID ด้านบนจะเป็นเฉพาะของ ID นั้นๆ ID นั้นๆ หรือ ID นั้นเลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราตั้ง password เสร็จแล้ว ถ้าสมมุติเราไม่พอใจเราอยากต้องการแบบว่าพี่ผมอยากเปลี่ยนใหม่ สามารถเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับ กดซ้ำไปอีกรอบ ไปที่ transfer นะครับ ด้านบน แล้วก็ create transfer เหมือนเดิม เราก็ตั้งใหม่ ขั้นต่ำ4ถึง16 ตัว เราก็ตั้ง 4 ตัวก็ได้นะครับผม แบบนี้ แล้วเราก็มาที่กด set password เราก็จดชุดนี้ไว้นะครับ โอเค จบละหนึ่งอย่างนะครับผมเกี่ยวกับการ setting password นะครับผมต่อไปจะเป็นการลิงก์นะครับ การลิงก์เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 อย่างนะครับที่เราสามารถลิงก์ได้นะครับ 1 คือการลิงก์ด้วย Google นะครับผม Google ID 2 การลิงก์ด้วย Apple ID ซึ่ง Apple ID ตรงส่วนนี้จะเป็นของระบบ iOS นะครับ ซึ่ง Android เราไม่มี 2 การลิงก์ด้วยระบบของFacebook Account นะครับผม ทีนี้หลังจากที่เราลิงก์ทั้ง 3 ตัวนี้เสร็จแล้วหน้าตาของมันจะออกมาลักษณะนี้ อันนี้คือในส่วนของGoogle ID นะครับผม ส่วนนี้เป็นในส่วนของ Apple ID แล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของ Facebook Link นะครับผม ก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้น ถ้าสมมุติในกรณีที่ 2 นะครับ หลังจากที่เราลิงก์เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็ทำการกด unlink เนาะ กด unlink ก็อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เราเข้ามาที่เมนูเหมือนเดิม แล้วก็มาที่ transfer แล้วก็อยู่ด้านล่าง unlink นะครับ เราก็ทำการกด unlink ไป ก็หลังจากที่เรา unlink เรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าตาเป็น unlink transfer regist เรียบร้อยเนาะของทั้ง 3 อย่างเลยครับ ทั้ง Google Apple แล้วก็ Facebook Link นะครับ อันนี้คือในกรณีที่ลิงก์unlink เรียบร้อยนะครับตอนนี้เรามาดูอีกกรณีหนึ่งเนาะในกรณีที่เราไม่สามารถจะทำการลิงก์ ID นั้นๆได้นะครับ จะมีทั้งหมด 2 กรณีเนาะ1คือ ID ติดลิงก์2คือลิงก์ที่เราเอามาทิ้งไงลิงก์อย่าง Google หรือ Apple ID หรือ Facebook เนี่ยมีการติด ID อยู่แล้วนะครับ ถ้าเรา ทำการลิงก์ ID นั้นแล้วติดหมายถึงว่า ID ที่เรารับมาเนี่ยติดลิงก์นะครับ มันจะขึ้นโค้ด number นี้คือ 9004 แบบลักษณะประมาณนี้นะครับผม บอกว่าID นี้ติดลิงก์นะครับ ติดโค้ด 9004 นะครับผม แล้วก็ที่ 2 ถ้าสมมุติเราลิงก์อีก ปุ๊บแล้วกดว่าขึ้นโค้ดนี้มา 9001 ในกรณีนี้หมายถึงว่า ID ที่เราใช้หรือว่าเฟซที่เราใช้เนี่ยมีการติด ID แล้วนะครับผมมีการติด ID อยู่แล้วนะจะขึ้นลักษณะแบบนี้เลย ครับต่อมาจะเป็นการล็อกอิน ID นะครับล็อกอินID ที่เรามีหรือ ID ที่เราจดไว้นะครับว่าเราล็อกอินแบบไหนเนาะเราก็จะมาตรงนี้เลยครับ transfer ผมลืมก๊อปเดี๋ยวผมไปก๊อป create ของผมไว้ก่อน ทีนี้นะ ตะกี้ที่เราสร้างไว้นะครับ เรา copy ก่อนคัดลอกปุ๊บ โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราจะมาล็อกอิน ID ที่เราทำการจดไว้เรียบร้อยแล้ว เรามาที่transfer อันที่ 2 นะครับเข้าซ้ำทีเนาะเรามาที่เมนูแล้วก็มา transfer ที่ 2 แล้วก็มาที่2ทีก็คือ transfer นะครับ สำหรับ ID ที่เราจดไว้ที่เป็นเลข ID transfer นะครับ เราต้องเข้ามาที่ลิงก์อันที่ 4 นะ ลิงก์อันที่ 4 นะครับผม แล้วเราก็เอาลิงก์ที่เราทำการ copy ไว้เมื่อกี้ แล้วก็รหัส 1 2 3 4 ที่เราทำไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับทำการ ล็อกอินเลย ปึ๊บ transfer เรียบร้อย complete เรียบร้อยนะครับผม ในกรณี สมมุติว่าเราล็อกอินเรียบร้อยแล้ว นี่ครับเราล็อกอินเนาะในกรณี อีกกรณีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ตัวละครที่เรา รับมานะครับ รับมาหรือว่าเอาของคนอื่นเข้ามาหรือจะได้มาด้วย การเอามาจากทางใดๆก็ตามนะครับ มันจะมีให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับผม
ソードアートオンライン
ในกรณีที่
インテグラルファクター。
ตัวละครมีกิลหรือมีตี้อยู่ แล้วเราไปทำการย้ายเซิร์ฟเนี่ย มันจะทำให้เราไม่สามารถย้ายเซิร์ฟได้นะครับ เซิร์ฟของเกมนี้ตัวละครเราจะไปเซิร์ฟไหนก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่ต้องเอาออกก็คือ1ปาร์ตี้2คือกิลนะครับ ถ้าเราเกิดกดเข้าไปแล้วมันบอกว่าเอ้ยคุณไม่สามารถเข้าเกมได้นะ อะไรแบบนี้เราจะต้องมาทำการย้ายเซิร์ฟก่อนนะครับ ก็คือกดย้ายไปเรื่อยๆเนี่ยก็มี TW แล้วก็ KO นะครับ กดย้ายไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซ้ำไปซ้ำมาจนกว่าจะเข้าได้นะครับ แล้วเราจะรู้ว่าตัวละครเราอยู่ที่ไหน ถ้าเราต้องการจะย้ายกลับมาอย่างเซิร์ฟที่เราเล่นกันล่าสุดก็คือ EN ใช่ไหมครับ เราก็ทำการออกกิลนั้นๆ ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ EN เหมือนเดิมเนาะ World Server เราก็จะเป็น EN Server 01 อะไรแบบนี้นะครับผม พูดถึง การ transfer ID ก็จะมีทั้งหมด 4 แบบเนาะ แบบที่ 1 ผมเคยให้ไปแล้วคือเราทำการเอา ID transfer ที่เราจดแล้วก็มาใส่นะครับ แบบที่ 2 ก็คือเราทำการลิงก์จากGoogle Apple แล้วก็ Facebook ของเราเนี่ยทำการลิงก์เข้ามานะครับ แต่อย่างเนี้ยผมตัวนี้ผมไม่ล็อกอินลิงก์ไว้เนาะเพราะว่าเป็น ID ที่ผมเขาเรียกว่าไงอะรีตัวละครมา เป็น ID ใหม่นะครับ เราก็ทำการกรอกหมายเลข Facebook ของเราใส่รหัสของเราก็สามารถเข้าล็อกอินได้เลย ซึ่ง ในกรณีที่เราลิงก์ Google ลิงก์ Apple แล้วก็ลิงก์ Facebook ไว้เนี่ย เราสามารถดึงได้เลยถึงแม้เราจะจำรหัสตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราทำการลิงก์ได้เลยนะครับ เราสามารถดึง ID ของเรามาได้เลย ถ้าเราลิงก์ 3 อย่างนี้ไว้ก็คือ Google Apple แล้วก็ Facebook นะครับ ถ้าเราลิงก์ 3 อย่างนี้ไว้เนี่ย เราสามารถเข้าทาง 3 ช่องทางนี้ได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องจำ ID transfer ก็คือตรงเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องจำตรงนี้เลย คือเราจะมาสร้างหรือ create เมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเราลิงก์ทั้ง 3 อย่างนั้นไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาผมพูดตรงๆว่าเวลาที่เรารับ ID หรือว่าเอา ID มาจากเพื่อนหรือจากใครก็ตามนะครับ เราพยายามเช็คลิงก์เนาะทั้ง Google ทั้ง Facebook แล้วก็ Apple ID ให้ละเอียดนะครับ ไม่งั้นเราจะโดนดึงกลับได้นะครับ ถึงแม้เราจะเปลี่ยน password แล้วก็ตามนะครับ ID ที่ติดลิงก์ ทั้งหลายเนี่ยมันสามารถดึงกลับจากคนที่รู้ช่องทางว่าลิงก์นั้นน่ะ เขาลิงก์ ID ไหนไว้นะครับ โอเค ยังไงก็ระวังระวังกันด้วยเนาะเวลาแลกเปลี่ยน ID กันนะเนาะ ก็สำหรับวันนี้ครับ สั้นๆ รวบรัดได้ใจความด้วยความรวดเร็วก็คือการล็อกอินและก็การลิงก์ ประมาณนี้แล้วก็มีการ unlink แถมให้ไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ เรื่อง นี้เป็นเรื่องง่ายๆ แต่ว่าเราก็ต้องจำไว้นะครับว่า ID ที่มีหรือว่า ID ที่เราเอามาเนี่ยจะต้องไม่ติดลิงก์ติดอะไรเนาะหรือว่าเราจะเอา ID ลิงก์เนี้ย ID เนี้ยไปให้ใครก็ตาม แล้วก็ทำการยกเลิกทุกอย่างซะเนาะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและก็รับฟังนะครับ วันนี้ก็สวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน บ๊ายบายครับ